Audio Jungle.
บักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลอยู่กับลีกเอิงนะครับ พบมาร์กเซยเจอกับอองเซนะครับ ผลการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เป็นทางมาร์กเซยนะครับ ที่ชนะไปถึง สี่ เลยนะครับ เสมอกับอองเซไปแค่ หนึ่ง ครั้งครับผม มาดูทางด้านของตารางคะแนนกันบ้างครับ มาร์กเซยอยู่ที่ สาม ของตารางนะครับ แข่ง หก ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สิบสาม คะแนนครับ มาดูทางด้านของอองเซกันบ้างนะครับ อยู่ที่ สิบแปด ของตารางนะครับ แข่ง หก ชนะ ศูนย์ เสมอ สอง แพ้ สี่ นะครับ มี สอง คะแนน มาดู Head to Head ฟอร์ม ห้า นัดของทั้ง สอง ทีมกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านของมาร์กเซยนะครับ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ อองเซนะครับ แพ้ สาม เสมอ สอง นะครับ มาดูแผนการเล่นกันบ้างนะครับ มาร์กเซยนะครับ จะเล่นเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ ส่วนอองเซนะครับ จะเล่นเป็น สี่ สาม สาม นะครับ นัดที่แล้วนะครับ มาร์กเซยบุกไปแพ้ของทางด้านซาบุกมานะครับ ในเกมนัดล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับ ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะครับ น่าจะเตรียมระบายความแค้นเต็มที่เลยนะครับ และเหยื่อในวันนี้ก็คืออองเซครับ ที่ยังคงสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ เรื่องชั้นเชิงกับศักยภาพนะครับ ยังดูว่าเป็นรองอย่างชัดเจนเลยนะครับ เกมนี้เชื่อว่ามาร์กเซยจะบุกชนะอองเซได้อย่างแน่นอนครับ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับ ฟันธงรอรับทรัพย์มาร์กเซยลีลาเด็ด หนึ่งจุดห้า หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า วัดบอลต่อไปต่อกันเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆ